สวัสดีทุกท่านกันเลยครับ เดี๋ยวผมเล่นบอลเลยก็ <coughs> กับเนี้ยชั่นกันนะครับผม อาจารย์คลิปแรกก็น่ายเนาะอ่ะเพราะเมื่อวานอะของเมื่อวานผม <laughs> ผมเผลอลบไป โอเค อ่ะ <coughs> เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ เบาเสียงด้วยนะโอเค น้องหมาน่ารักเชียวมีการกับน้องหมาด้วย นั่นไงมา บอสชื่อ จ็อกโก้เลยใช่ไหม มีแต่คราวที่แล้วเลย อย่างอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว ภาษาไทยหรือเปล่า ใช่นะ ภาษาไทย เอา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 เข้าไป เอาเข้าไปครับ เอาเข้าไป มาตูนละชิ หยุดหยุดหยุด โอ้โห ตกน้ำไปแล้วใช่ไหม รู้สึกว่ามันจะมีน้องหมาคอยดักซุ่มผมอยู่ อย่างอ่ะ เอาเอาเอา เบิร์ด บอสชื่อเบิร์ด อยู่ได้พักตูพักพักใช่ไหม หนูดุนะครับผม กัดคน กระโดดกัดอย่างนี้เลย <laughs> อ้าว เราจะขึ้นไปไงอ่ะ เร็ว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  เร็ว ตายครับ และควีน แต่แรดควีน ยังไม่ถึงสองนาทีด้วยซ้ำ นี่ไงกระโดดลงมาแล้ว มาไม่กวาดไฟนี่ ไม่ตาย โอ้ดีที่มันขึ้นมาได้นะ เกือบไปแล้วไหมครับผู้ชายคนนั้น ขอข้ามดีกว่านี้ อ่าฮะ
Because I want to get this shit on video. I want to get this shit on video, man.
อันนี้ไม่ได้ ผมเออพอดีล้อเล่นเนี่ย ท้าท้าผีแน่นอน สองนาทีกว่าๆแล้วด้วยซ้ำ โอ้ คนตากล้องตาย โอเค อันนี้ขอเป็นคนสุดท้ายก็แล้วกัน มีคนเบื่ มีคนในนี่อยู่เรียกว่าอะไร มาแล้วครับ เลือดบอสต้องมา นั่นไง <laughs> พอดีกว่าโอเคก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด เอ้ยกดไลค์กด subscribe ด้วยด้วยแอป แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆล่าสุดแล้วก็ <coughs> เตรียมรอซีซั่นใหม่กันนะครับผมซีซั่น <coughs> ซีซั่นน่าจะเป็นซีซั่นสามแล้ว ซึ่งก็เดี๋ยวจะมีคลิปประกาศ ซีซั่นซีซั่นเนี้ย แล้วบ๊ายบาย